อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินอาหารเช้ากันที่ JW Cafe นะคะ เดินเข้ามาเราเจอมุมอาหารอาหรับกันก่อนนะคะ พวกอาหารทางตะวันออกกลางก็จะมีเป็นฟาลาเฟลค่ะ แกงเผ็ดเห็ดและข้าวโพดอ่อน อันนี้เป็นแกงมันฝรั่ง เยอะมากหลากหลายนะคะ มีทั้งผักดองค่ะ มีทาฮินี่ทาฮินี่ก็คืองาค่ะ มีเฟต้าชีสนะคะ แล้วของโปรดเราคูมูส มีบาบากานูชแล้วก็มีโอ้โหเยอะมากเลย มี wine leaf นี่ด้วย มีข้าวที่แบบว่าห่อด้วยใบองุ่นนะคะ oatmeal แบบร้อน station นี้นะคะจะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆ เช่นนมโยเกิร์ตค่ะ มีเป็นน้ำผลไม้นะคะ หลากชนิดเลย นอกจากพวกน้ำส้มน้ำฝรั่งต่างๆนะคะ ยังจะมีเป็นน้ำผลไม้คั้นสด อย่างเช่น ตรงนี้ก็จะเป็นแตงโมค่ะ มุมนี้สามารถสั่งได้นะคะว่าอยากจะได้เป็นน้ำผักผลไม้อะไร Egg Station ค่ะ ตรงนี้สามารถสั่งเมนูไข่ได้เลยนะคะ signature เป็นไข่อะไรเหรอคะ
เป็นไข่ไส้ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
เดี๋ยวขอที่หนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จะมีไข่ดาว แฮมอบน้ำผึ้งเขาจะ slice ไว้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทางพนักงานเขาจะตักเสิร์ฟใส่จานให้ ไส้กรอกบูติฟาร่านะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกหมูค่ะ แล้วก็มีเบคอน English bacon เป็นไส้กรอกหมูแบบมินิ แล้วเราก็จะมีเป็นไส้กรอกไก่ของแบบฮาลาลนะคะ egg white omelette หรือว่าไข่ออมเล็ตแบบที่มีแต่ไข่ขาวข้างในใส่ผักขมค่ะ แล้วก็ไข่ต้ม ปลาแซลมอนลมควัน ถั่วประเภทต่างๆค่ะ ถั่วเยอะมากเลย มีทั้งวอลนัทนะคะ มี pumpkin seed หรือว่าเมล็ดฟักทองค่ะ cashew nut มีเป็นเมล็ดทานตะวัน อัลมอนด์ ส่วนของซีเรียลจะอยู่ในโถ ขนมปัง gluten free นะคะ มุมอาหารไทยค่ะ มีพะแนงหมูนะคะ แล้วก็ไก่ผัดน้ำมันหอย ตอนนี้เป็นผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็ข้าวผัด ข้าวต่างๆที่เป็นข้าวต้มนะคะ มีข้าวสวยค่ะ แล้วก็เป็นข้าวต้มกุ้ง ติ่มซำนะคะ มีขนมจีบค่ะฮะเก๋าด้วยซาลาเปานะคะ นี่ไงฮะเก๋าอยู่นี่ ตรงนี้เป็นมุมก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตอนนี้เนี่ยทาง JW Marriott ที่กรุงเทพนะคะ เขาร่วมมือกับทาง JW Marriott ที่นารา ก็เลยนำมุมอาหารญี่ปุ่นค่ะ ของทาง JW Marriott ที่นาราเนี่ยมาไว้ที่กรุงเทพด้วยนะคะ ก็จะเป็นซุปเห็ด ซุปใสใส่เต้าหู้ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีซุปมิโซะค่ะ ไข่เจียวสาเกญี่ปุ่น ก็คือเป็นไข่หวานนั่นแหละ
ยามาโตะ chicken vegetable soup ครับ base เป็นมิโซะซุป
ยามาโกะ ก็คือใส่มิโซะซุปนะคะ เป็นเนื้อไก่ ตรงนี้เป็นข้าวต้มน้ำชา ปลาแซลมอนซอสมิโซะค่ะ hash brown ชีสค่ะ เป็นพวกขนมปังที่ใส่พวกธัญพืชนะคะ เป็นขนมปังเมล็ดทานตะวัน มีเชบาต้าค่ะ ขนมปังโฮลวีต เป็นแบบ roll ก็มีทั้ง roll งาขาวนะคะ เป็น roll โฮลวีตแล้วก็มีเบเกิลด้วย English muffin ก็มีค่ะ ถัดมาฝั่งนี้เป็นไอศกรีม 5 รสนะคะ ครัวซองค่ะ มีทั้งแบบครัวซองธรรมดา แล้วก็จะมีโฮลวีตด้วย โอเค มีโดนัทนะคะ มัฟฟิน Danish ค่ะ ถัดมาตรงนี้คือมุมที่บุ๊งชอบมาก นี่ค่ะ honeycomb อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้บุ๊งสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเรียบร้อยนะคะ ไปตักที่ไลน์มาด้วยค่ะ ส่วนเด็กคนนั้นกินหมดแล้วนะคะ เกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลย เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟค่ะ เราสามารถที่จะสั่งเขาได้ว่าจะรับเป็นกาแฟอะไรนะคะ กาแฟดำเป็นคาปูชิโน่ลาเต้มีหมดเลย
Just go grab it at the coffee machine.
What?
You could just go grab it at the coffee machine.
หยิบมาทั้งน้ำส้ม อันนี้เป็นน้ำว่านหางจระเข้ค่ะ ส่วนแก้วนี้ อันนี้พิเศษหน่อย สั่งเขาปั่นมาพิเศษเลย ตัวนี้เนี่ยก็จะมี celery นะคะ มีเดี๋ยวนะเขาบอกว่าใส่อะไรบ้าง ใส่แอปเปิลค่ะ มีสับปะรด แล้วก็เลมอน คือเขาถามว่าอยากจะได้สไตล์แบบ detox หรืออยากจะได้แบบ refreshing มุกเลยบอกว่าเอา refreshing นะคะ โอ้ย ดีมาก สดชื่นมาก ซึ่งอันนี้มันจะมีกลิ่นของ celery ที่มันเป็นจะแบบขึ้นช่ายที่มันต้นใหญ่ๆอะค่ะ ส่วนตัวมุ้งว่าเวลาเอามาปั่นคู่กับพวกน้ำพวกกับผลไม้เนี่ยดี
I thought you said it was sour.
Really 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 ชามนี้อลังการงานสร้างไหม เมนูอาหารญี่ปุ่นค่ะ ที่มาจากทาง JW Marriott Nara นะคะ ข้างล่างเนี่ยเป็นข้าวญี่ปุ่น อันนี้คือไก่ที่อยู่ในซุปมิโซะค่ะ ไข่หวานนะคะ แล้วก็เห็ดผัด จริงๆอ่ะ อีกเมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือปลาแซลมอน ซึ่งมีแต่คนบอกว่าอร่อย ข้าวน้ำชา มันเป็นข้าวต้มแบบข้าวต้มธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นต้มกับน้ำชา มันก็จะมีกลิ่นใบชาอยู่นะคะ อันนี้คือจานครัวซองของเรา เป็นของเลอพัก อันนี้เนยดี การันตีความอร่อย นอกจากนี้มาดูนี่ อันนี้
Honeycomb.
ใช่แล้วฮันนี่หอม บอกเชฟว่าหั่นให้ก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ มีคนถามว่ากินยังไง คือมันกินอย่างนี้ได้เลยอ่ะเนี่ย มันหวานฉ่ำมาก เป็น item ที่บุ๊ง love สุดๆ เดินไปเจอสิ่งนี้อยู่ในมุมสลัดนะคะ มันคือเส้นโซเมงญี่ปุ่นค่ะ เสิร์ฟแบบเย็น ก็คือโซเมงเย็นนั่นแหละ โอเว่นบอกว่าอร่อยมาก โอเว่นกินหมดไปแล้วด้วย
โอ้จะกินอีกค่ะแต่หมดแล้ว
เดินไปดูสิเผื่อเขาจะเติมแล้ว เส้นนุ่มลื่นมันก็คือ ซาลุอะตัวหมี่เย็น มันไม่เค็มมากนะ โอเคอะ จะเอาเหรอ เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เรามาถ่ายตัว Sunday Brunch นี่นะคะ โต้ก็บอกว่าที่เนี่ยจะดูเกลือพริกไทยให้ดูตรงขอบเห็นไหม มีสีขาวกับสีดำค่ะ สีดำคือ black pepper สีขาวเป็น salt ก็คือเกลือ ถูกต้องครับ นี่ไง
Oh, that's gonna be
สีดำ ในนี้มีไส้กรอกหลากชนิดมีแฮมค่ะ แต่ว่าเมนูที่ออโต้แนะนำคือ
ไส้กรอก หมู
mini pork sausage ซึ่งออโต้กินแล้วก็ไปเอา
เพิ่ม
เพิ่มมาน่าจะ10ชิ้นได้นะ
สี่ฮะ
เฮ้ยเหรอ
อือฮึ
ตัวนี้คือเนื้อมันจะเป็นเนื้อหมูบดหยาบนะคะ อันนี้คือไส้กรอกหมูตัวที่เป็นเส้นใหญ่ๆอะค่ะ ตอนที่เขา ถามว่า
It's huge.
เอากี่ชิ้นครับ เอาเส้นยาวๆเลยค่ะ
And that's what you get.
เขาก็เลยจัดมาให้เส้นยาวๆแบบนี้ น่ารักมาก
It's too big. Yum, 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 yum.
I like this one.
Okay. Okay.
ตัวนี้จะมีกลิ่นเครื่องเทศเยอะกว่า แบบมินินะคะ Good ไม่มีนี่ด้วย พริกไทย อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ค่ะ ออมเล็ตตัว signature ก็คือข้างบนเนี่ยเป็นซอสผงกะหรี่ อ๋อข้างในก็เป็นออมเล็ตนะเขาก็ใส่เครื่อง สารพัดเครื่อง
You didn't order any sauce?
แต่กลิ่นเนี่ย มีกลิ่นผงกะหรี่ชัดเจนมากเลยอะนี่ไงข้างใน มีแฮมเห็นปะ
ตอนนี้มันดูเป็นไข่หวานนะฮะ
ฮะไม่ใช่ไข่หวานนะ อ๋อตอนนี้ก็จะมีความเป็น ผสมแบบฟิวชั่นอะ
Why didn't you put cheese?
อร่อยแล้ว รู้ไหมนี่คืออะไรคะปา โต้
Egg Benedict.
โอ้เก่งจัง นี่ข้างในจะต้องเป็นแบบนี้เลยค่ะไข่แดงต้องไม่สุกส่วนไข่ขาวสุกแล้วนะคะด้านบนราดด้วยซอสฮอลันเดย์ค่ะแล้วก็ข้างล่างเป็น English Muffin มีแฮมอยู่ค่ะ คือเขาให้กินพร้อมกัน แบบนี้ English muffin ก็จะเขาไป toast ก่อนมันก็จะกรอบนิดๆ อยากให้มาลองชิม อร่อยจริงๆ อาหารทางตะวันออกกลางนะคะ พวกอาหรับทั้งหลายค่ะ เริ่มจากตัวนี้คูมูสอุ้ยของโปรด
Hummus.
ของโปรด มันอ่านว่าคูมูส จริงๆ มันคือสำเนียงที่ทางคนอิสราเอลเนี่ยเขาสอนเลยว่าจริงๆอ่ะมันสะกดว่า hummus คนทั่วไปก็อ่านว่า hummus มั่ง hummus มั่งนะคะแต่จริงๆมันอ่านว่า hummus
แล้วเลย hummus.
อร่อยมาก มันก็คือถั่ว chickpea นะคะถั่วลูกไก่บดค่ะนำไปปรุงรสกับทาฮินี่หรือว่าตัวงานั่นเอง อร่อย love มาก เมนูบุ๊งเคยดูในรายการทำอาหารของทาง Food Network นะคะ นานมากแล้วค่ะตัวเนี้ยวิธีการทำคือเขาจะเอาใบองุ่นเนี่ยมาห่อเดี๋ยวนะ ด้านในรสมันจะเปรี้ยวนิดๆอ่ะ hash brown โอ้โหกรอบมาก มันก็คือมันฝรั่ง เนี่ยค่ะ มันจะเป็นชิ้นๆอยู่ใช่ไหมแล้วแบบไปทอดข้างนอกกรอบ อุ้ยร้อนอ่ะ โอ้โหร้อนอร่อยมาก เอาขโมยอีก
Bye.
ชอบมากคือสิ่งนี้มันเลิศมาก ไม่เคยเห็นใครเอามะพร้าวเผามาใส่ในไลน์บุฟเฟ่เลยที่นี่ที่แรกค่ะ มันมะพร้าวเผาจริงๆนะ
Really? Not the first place.
มะพร้าวเผามันก็จะหวานกว่าน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เพราะว่ามันเผาแล้วไง หวานฉ่ำหอมมาก ดีมากไลน์ไอบุฟเฟ่อาหารเช้าที่นี่คือดีมาก ชอบมาก คือเมนูอาหารหลากหลายนะคะ จริงๆแทบจะเป็นแบบ lunch ได้เลยอ่ะ เป็นมื้อเที่ยงได้เลย ดีมากจริงๆ จริงๆมีไอติมด้วยนะ ไหนโอเว่นไอศกรีมมันอยู่ไหนลูก
ไปไม่ออก
ลืมครับ ลูกลืมหยิบไอศกรีมให้นะคะ ไปเอาให้หน่อยได้ไหมคะ
แต่มันมีไม่หรอเรียกกี่ลูกอะคะกี่ลูกอะคะ
กี่ลูกก็ได้ตักมาเลยลูก
Available.
โอเค anyway ถ้ายังไงเดี๋ยวบุ๊งจะไปกินต่อนะคะ อาหารเต็มโต๊ะขนาดนี้ต้องรีบกิน บุฟเฟ่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงครึ่งค่ะ ไปละ บ๊ายบาย